อื้อหือ
จ้าเลิกเกิน
เอ้ยทำไมเอ้ยนำอีกแล้วนำอีกแล้วเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ทำอีกแล้วอ่ะอย่าเป็นอย่างนี้ดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาตายก่อนไม่เป็นไร
อย่าดื้อดิอย่าดื้อดิ
ไฟแล้วมาปลดอุ้ยโคตรจ้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเด้อเลี้ยวซ้ายเด้อ
พี่ลองมองด้านหน้าดิพี่
เลี้ยวซ้ายเด้อ
ลองมองด้านหน้าดิ แฟดอัตราพี่
สาธุรถตกรถ
แต่งอาวุธอยู่ กลับมา
เงี้ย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 
ผมจะทำลายศัตรูด้วยวิธีการนี้โดยการเอาไฟจ่อหน้า
ระวังนะระวังนะมัน
ไอ้กลัว
ผมจะขู่ศัตรูโดยการ ให้ศัตรูมามองรถบรรทุกของเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยปาดปาด
เฮ้ยเอ๊ะเบรก
เบรกเบรก
ใช่ป่าวะน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
ใช่ป่าวะ
โอ้โห
ขึ้นได้ขึ้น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 
ชิบหายละ ชิบหายละขึ้นได้อยู่ easy
เออเฮ้ยเฮ้ย โอเคไปต่อได้เออรอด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 
ไอ้เหี้ย ซอก
easy easy
แป๊บนึงเปิดแมปดูก่อน
เนี่ยทำไมผมตรงเนี้ยทำไมตอนผมขับรถมาถึงตรงเนี้ยผมไอ้ฝั่งขวาผมอะมันจะยิงมาตลอดเลยมันยิงอะป้าอย่างนี้เลยอะ
แล้วหนึ่งกูเจอศัตรูด้านหน้า
เฮ้ยอย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนนะ <laughs> ล่วงนะ <laughs> ไม่มีของเติมนะ ตรงไหนมีกับระเบิดตรงนี้ใช่ไหม
ตั้งอะไรเนี่ย
ไม่ยังไม่ถึงแค่มาเคลียร์ทางเฉยไปไปเดี๋ยวนำเอง
ไม่
เอาถ้าเกิดมีกับดักระเบิดต้องทำไงพี่ต้องยิงเหรอ
ทำใจ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเราต้องจอดรถแล้วเดินเอา
เฮ้ยไม่เข้าฐานนี้เหรอ
ไม่ใช่ข่าวนั้นไม่ใช่ฐานนั้นหรือจะเอาอ่ะหรือจะเอาไง
มันคือฐานธงแดงเนี่ย
เอาไงพี่ไอ้ ก็เอาไหมล่ะ
อ๋อ
เอาหมดเอาหมดเอาทุกเม็ด
โอเค
เอาไปเลี้ยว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 ไม่
โอเคจัดไป เคลียร์ศัตรูด้านหน้าเคลียร์ให้แล้วไป
แง่แง่
แง่แง่ <laughs> กองทัพมาแล้ว
รถตุ๊กตุ๊กมาแล้วว้าย
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ไข่วิ่งตัดหน้าวะเมื่อกี้
ใครยิงอะไรอ่ะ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 
ไปเดินหน้านำขบวน
มีดมีดมีดตัวมีดระวัง
โอ้
โอ้โอ้โอ้
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
ระวัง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 
อาราบัตบัตตี
มาแล้วต้องบุกฐานนี้ด้วย
เฮ้ยพี่มากราดยิงกันตรงนี้
วุ่นวายเกมมิ่ง
โคตรเกลียดตอนหมอบ
ขึ้นป้อมปืนที่ขึ้นป้อม
โคตรเกลียดตอนมันหมอบเลย
ไปเท่าวะ
ไม่ตายเว้ยไอ้เหี้ยตายดิสัสเฮ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยไม่ยอมตายโคตรเกลียดตัวหมอบเลย
ตัวหมอบนี่แม่งต้องระวังเลย
ไอ้ฟัง เชี่ยอุ้ย
แตกแตกลงลง ลง
มาแป๊บนึงอยู่ก่อนทำวิอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้มา
บุกบวกแบบนี้เลยเหรอ
แค้นแค้นแค้นส่วนตัวแค้นส่วนตัว
เอาดิ
แขนจัดอะไรนักหนาวนะ
แค้นกูแค้นอ่ะ กูแค้นไอ้เหี้ยยิงกูจังเลยสัตว์
โอ้ยพี่พี่พี่ พี่พี่ MG เลยพี่ MG เลย
ใครกลัว
MG โดนเม็ดเดียวแตกก็ระวังนะ
Let's go
มาไอ้สัตว์มา
โอ้ย
<laughs>
Let's go เที่ยวคนมันโอ้ยเออ go โอ้ยโอ้ fucking hell
Reload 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 อยู่จอดไว้จอดไว้ reload อยู่
มองไม่เห็นว่ะ
คนขับตาย
โอ้ยเหี้ยโดนยิง
ยิง
อะคนขับตายเหรอ
คนขับ
คนพลปืนแตกพลปืนแตก
คนขับตาย คนขับแตก
คนขับ
มา
โอ้ย
คนขับตายเข้าหัวกู
เฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ยรถไหล
ช่างรถมันก่อนช่างรถมันก่อน
รถอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆกูไม่มีที่ปั๊มยาลูก
เฮ้ย hitbox อะไรกันวะเนี่ย
โอ้ รถอยู่นิ่งๆ
โอเค
แตกหนึ่ง
เอาพลาสเตอร์แปะไว้ก่อน
เอาเทปพัน
เดี๋ยวก็หาย
แตก
ขา
เอาพลาสเตอร์แปะไว้ก่อน
สอง
เดี๋ยวก็หายแม่ก็สอนไว้อมเพียง
โอ้เพียง
อมเพียงแล้วก็หายแม่บอก
อย่ามอง20ก่อนเดี๋ยวก็หาย
ขึ้น
อยู่20 คนก็ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมึง
hitbox อะไรกัน
hitbox ควายควาย
ยิงไม่ตาย
hitbox ควายควายไอ้เหี้ย
hitbox โง่ๆเยอะวะ
ลิซ่า
ดูดิยิงไม่ตายไอ้เหี้ย hitbox ควายควายจัด
เออมันยิงไม่ตายวะ
เฮ้ยทำไมกินพี่ใจวะ
ดูดิยิงไม่ตายไอ้เหี้ย hitbox ควายควายไอ้สัส นี่แหละนี่แหละนี่เหรอเกมที่ได้รางวัลระดับประเทศไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ประชดแล้ว
นี่เนี่ยเหรอ
แพ้ช็อกในคิวมิชั่นไฟรางวัลระดับประเทศเลยอะ
บอกเสียวอร์ดอะนี่น่ะเหรอ
<laughs> บอกเสียม
มันยังสู้ Final Force ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเกมหมาเลย
หันหน้าออกมา
หมาทั้งคู่อะ
<laughs>
เฮ้ย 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 หนีไม่ตายอ่ะ
เนี่ยมันยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมอาถรรพ์แล้วเนี่ย
ต้องเข้าไปใกล้อีกเหรอ
เฮ้ยแล้วกูขึ้นรถไม่ได้
ผี
ไอ้เชี่ยพวกเวียดกงนี่ก็ยิงกูจัง
นี่ยิงหน้าต่างเป็นไงล่ะยิงหน้าต่างไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
กระสุนเหลือไหม
ยิงดูกระสุนมีเป็น10อะ
ขึ้นแฮมวีแล้วยิงทำไงเออใครโทรมาวะแป๊บนึง
กระสุนมีเป็น10 แม็กอะ
พี่มีคนมามีคนมา
เหี้ย
เฮ้ยมีด
มีคนมาต้อนรับพี่มีคนมาต้อนรับพี่ระวังด้วยนะพี่มีคนมาต้อนรับ
เฮ้ยใครโทรมาเออ
จุ ฮิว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  เพื่อนล่วงเดี๋ยวชุบให้ แข็งไข่ไว้แข็งไข่ไว้แข็งไข่ไว้เออ
โอ้ปวดหัวยาพารา ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำจำไอ้แซม
แข็งใจไว้
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ได้ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เชี่ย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 
ถ้าจำไอ้แซมได้เชิญมันมาดิ
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่จะเล่นด้วย
เออ
อยู่ในอาคาร โอเค
นี่มันเมืองปาจิงนี่มันเมืองปาจิงโกะนี่หว่าเฮ้ยเหี้ยมันไม่ตายไม่บอกกูแล้วโอ้ย เอาไป
คนไหนวะ
อืม ปาจิงโกะโปจิงกะ
เออโปจิงกะเออ
ผม
เฮ้ยแบ็คฮอคนั่นน่ะแบ็คฮอค
โปจิงกะแม่ของ
นี่เล่นมา
เอาไปยังพี่เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ไอ้ฟิว
ยัง
ไอที
ฮะ
ผมใส่หมดแม็กเลยเนี่ย
คนไหน
อ๋อมันมี MG อยู่ชั้นสองนี่หว่า
เอาโค้ดไปให้เขา
เอาสุดเดี๋ยวระวังเสียว
สุดรู้เตี๋ยว
โค้ดไปให้เขาไอ้แซม เห็นโค้ดในช่องนี้ไหมกดจอยมาผมเรียกคนที่เข้ามาใหม่นี่
เรียกใคร
เอสข้างหน้าเต็มเลย
แม่ง
เชี่ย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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย อ๋อ
ไอ้สัตว์ปิดประตูอีกไอ้เหี้ย
อย่างนี้เอา
อ๋อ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 
โอ้ยอย่างนี้เอาเฮลิคอปเตอร์ติดปืนมาด้วยดีกว่าอย่างเงี้ย
อันนึงพี่เดี๋ยวผมมา
เทียบตึกแล้วยิงแม่งให้หมดเลย
อ้าว อ้าวอ้าวระเบิดจะลงแล้ว
เอสหลัง
โอ้ยเหี้ยจะตายแล้ว
เอสหลังถอย
เร็วๆเดี๋ยวใช้วิตามิน โอ้ยเหี้ยกำลังเสริมมากำลังเสริมมากำลังเสริมมา
กำลังเสริมมันมาเนี่ย
เอาน้อยหนาไปใหญ่แล้วกัน
ตึกเคลียร์ยังตึกเคลียร์ยัง ถ้าตึกยังไม่เคลียร์ผมจะได้ชาร์จให้
อ้าว
hitbox อะไรกันมาเนี่ยมันทำไมมันอึดจังเลย
อือหือ คือบอส
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
เฮดช็อตไอ้สัตว์
พี่เวียดกงดักหน้าตึก
ใครกลัว
อืม
สองตัวพี่
ใครกลัววะ
โอ้เวียดกง
โอ้ยเหี้ยไม่ยิงก็ได้ไอ้สัตว์กูปาระเบิดเข้าไปแม่งเลยไอ้สัตว์
กูล้มกูล้มกูล้มโอ้กูล้มกูล้ม
กำลังช่วยกำลังไปช่วย
โอ้
โอ้โหขยันล้มด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้
ไม่ระเบิดอะ
แม่งเดินออกมาจากตึกเต็มเลย
เออวิ่งติดเลยวะ
มันไม่ระเบิดอะ
ระเบิดด้านเหรอ
ไอ้ระเบิดด้านไอ้สัตว์ ช่วยด้วย
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปช่วยไอ้เชี่ย
ไวเปอร์ตายแล้ว นะระเบิดใหม่อีกรอบนึง
โอ้อีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิอะ
โอ้ยโดนยิงกดไอ้เชี่ย
ป้าบระเบิดไอ้สัตว์
จุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบันไซแล้วไอ้เหี้ย
พี่รอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
กำลังเสริมมาเพียบเลย
เออ พี่ พี่ครับ
ครับ
มีคนจะมาเล่นกับเราด้วยพี่
มีด
มาเหอะมาเหอะรีบมาเลย
มีดไอ้สัตว์โอ้ย
กำลังเสริม
กูตายแล้วช่วยด้วยมีดด้วยไง
เป็นมือสไนพี่
โอเคมือสไนอีกคนแล้ว
สัตว์สไนสามคน
<laughs> มือสไนเยอะเหลือเกิน
สไนสามคน
สามแล้วเนี่ยตอนนี้
พี่ไอ้มีดช่วยด้วยพี่ไอ้
เดี๋ยวมันมีกำลังเสริมมาเนี่ย โอ้
พี่ไอ้ ลูกชายจะตายแล้วพี่
วันเวลาไม่เล็ก
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย โอ้ย shit fucking hell man
ลูกช้างจะตายแล้วแม่
อ๋อ
Fuck you
เหี้ย
เหี้ยพี่ไอเสียงค้างแม่ง
อ๋อ เหี้ย อ๋อทนหน่อยทนหน่อยแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไกลทนแล้วพี่ไอมีที่นั่นนะระวังนะ
โอ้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  เชี่ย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 
ไม่ทันแล้ว
ผมมีโครงการให้อยู่พี่ไม่ต้องห่วงผมมีโครงการให้อยู่
พ่อ พ่อเดี๋ยวใกล้ตายแล้วพ่อ
มีใครดาวไหม
พี่ไม่ต้องมาตายแล้วไม่ต้องมาเอ๊ะ
ไอแซม
ตั้งหลักก่อนไหม เพราะมันมีกำลังเสริมจากอีกฝั่งมาจาก
เปิดไมค์แล้วคุยกับ
ฝั่งซ้ายมา
แซมมึงเปิดไมค์แล้วคุยกับกูก่อนแซม
ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าเรียกกู
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บหนัก
มีคนชื่อแซมด้วยเอาแล้ว <laughs> ชื่อเดียวกันด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็งงอีกตอนนี้
แซมหนึ่งแซมสอง
ไม่เอา เหมือนตอนกูเรียนระดอแป๊ะกูมีแซม3
อ๋อ
คนไอ้เหี้ยพอกูไอ้แซมแซมไหนวะครูไ
อ๋อ
พี่ปวดหัวมาจากไหน
อ้
เออ
เรียกวัชเชอร์หนึ่งอะ
เต็มเลยอ่ะ
กับบราโว
โอ้ย
เออแล้วก็ไวเปอร์แล้วกันอันนี้ไวเปอร์โอเค
จ้ะ
ไวเปอร์วัน
โดนยิงกดว่ะไปไหนไม่ได้เลย
เจ็บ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 
รถยิงกูเหรอเดี๋ยวรถ
กันหน่อยนะ
พี่
โอ้โหหลังเข้า
รถเสบียงมาเต็มเลย
รถอะไรนะ
เดี๋ยวผมเป็นวัชเชอร์
ข้างหลังข้างหลังเต็มเลย
ไปจัดไป
ของพวกเรามาเต็มเลยอ่ะ
คุณแท้งเตรียมตัวเลยคุณแท้งเราไปช่วยคนอื่นกันดีกว่าไป
เดี๋ยวผมเป็น
แย่แล้วฉันอยู่คนเดียว
เราไปช่วยโลกใบนี้กัน
เอโลไปนี่ไป
ฉันอยู่คนเดียว
เหี้ยโอ๊ยเหี้ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยววัชเชอร์กำลังไปหา
อ๋อ
พี่ช่วยด้วยผมดาว
วัชเชอร์กำลังไปหา
ไวเปอร์กำลังไปเหมือนกัน
เดี๋ยว
บาวุธ
มีใครล่วงอีกไหมเนี่ย
รีตัวได้ไหมพี่เอาผมรีตัวได้ไหม
กาดาว
โอ้ดู
รีตัวเลยรีตัวเลยเพราะนี้โดนกดเหมือนกัน โดนล้อมเนี่ย
อ๋อ
รถตุ๊กๆกำลังไปหา
โดนล้อมว่ะ
ไคเทนเจอร์
ตื้อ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  โอเค
ทำไมขับช้าจังเลย
เล่นลาสเก็ตโบลิ่ง
ทำไมขับช้าจังเลยเร็วกว่านี้สิ
จาก
อ้าวเช้าแล้วเหรอเนี่ยกูไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเฮีย
ผมจะใช้ปืน ผมจะเป็นทักษิณนะ คุณระวังเจอผมที่แปลงร่างเป็นทักษิณ พวกเรา
เดี๋ยว
อยู่คนเดียวฉันอยู่ลำพัง
เชื่อ
เมื่อ
เอาเสียมาพี่กัน
โดดเดี่ยวเปล่าโดดเดี่ยวเปล่า
เหงาและเงียน
เมื่อรถเฮฟวี่
ลูกพ่อมาช่วยแล้ว
เมื่อฮะ
ลูกพ่อมาช่วยแล้วพ่อไม่ต้องกลัว
เมื่อรถเฮฟวี่ติดปืนแล้วเฮลิคอปเตอร์กูจะไม่ติดปืนได้ไงวะ
เหี้ย
เฮียตัวมีดนี่เสียวสุดแล้ว
จึกจึกจึก
มันจ้วงเรา 3 ทีตายอะพี่
ใช่
สองหรือสามอะ
รถอะไร
พี่ผมกำลังไปหาพี่เราแป๊บนึงมาแล้ว
รถอะไร รถ รถ
โอเค
โอ้โหไม่รอผมเลยผมตายแล้ว
รถใคร มันนี่
พี่รอด้วย
บ้านพ่อมันรวยมันเลยโอเคนะทะเบียนไม่เต็มรถเลย
รอด้วย
เรียบร้อย
ไม่ ก็ทิ้งไปหมดเลย
เออ รถฮัมวี่คาโกของเป็นของเราเราซื้อมา ใส่
เรียบร้อย
รถตุ๊กตุ๊กกูติดปืนด้วย
พี่ผมตายพี่เดี๋ยวผมให้ผมบินไปหาหรือว่าอะไรอ่ะ
แลมโบกินี่
เฮ้ย เฮ้ยรถศัตรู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 นั่นน่ะ
อุ้ยเชี่ย
บินมาช่างมันมีเงิน10,000
อ่า
รู้สึกว่า ทำไมรู้สึกว่าเริ่มเกมมาแบ็คฮอกมันให้เงินเป็นหลักแสนเลยอะ
ชิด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  คืนก็เลยรีของไงแล้วมาได้เงินด้วยไง
อ๋อ
รถศัตรูไอ้สัตว์รถศัตรูเหรอรถพวกมึงเยอะใช่ไหมไอ้สัตว์
โอ้ย ลูกหมดลูกหมด
ไหนวะ
อ๋อแล้วกูเอาโซนไทยมาทำไมอ่ะ
ก้าวนาสุดท้าย
ไอสัตว์กระจกกันกระสุนให้กูยิงข้างๆก็ได้
หมด
ผมเดี๋ยวผมกำลังไปหานะไม่ต้องห่วงไม่มีใครตายหรอก ไม่มีใครตายจากสงครามนี้ทุก
โหแต่เมื่อกี้ตายห่าไปเยอะเลยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเปิดตัวแล้ว
อ๋อไม่มันเป็นแค่ภาพลวงตานะ
มันเปิดตัวแล้วมันเปิดตัวแล้วพี่ไปเลยมันเปิดตัวแล้วไปเลยมันเปิดตัวแล้วน่ะ
มันเป็น
ภาพลวงตา
UAV inbound.
อยู่ในตึกหมดเลยอยู่ในตึกหมดเลย
HIV
พี่ผมด้วย
อ่าพี่
inbound
ผมอยู่โคตรไกลเลยผมต้องบินไปหาจริงๆอะเนี่ย
โอ้ยกำลังเสริมมาแล้ว ลูกหมดลูกหมด
แล้วพี่ไปเอาลูกก่อนเลย
พรใหม่
ไปเอาลูกก่อนเลย โอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้น
พี่ช่วยผมด้วยผมจมเข้าไปในตึกพี่
วอด
เดี๋ยวจะไปไหนต่อผมขอดูก่อนนะ
พี่ช่วยผมด้วย
ไปเมืองโซคิน่าไอ้ธงต่อไปอะเห็นไหม
พี่ช่วยผมด้วยพี่ผมจมอยู่ในตึก
เออ โอเคฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขับฮอเดี๋ยวผมเอาฮอรออยู่ตรงนี้นะ
โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนตึกกระสุนอยู่ไหนวะ
กระสุนอยู่ที่รถเสบียงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ตอนเวลาฆ่าเสร็จแล้วอะมันจะมี airdrop มา
ไฟดอก ผมดูไม่มีนะ
อัปเดต
ไม่มีเหรอ
อัปเดตเพจใหม่จะไม่มีนะ